เข้าตรงๆนะฮะถูกกันตรงๆนะครับสลับในที่ใน06นะครับก็สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยรัฐบาลในงวดของวันที่1กรกฎาคมนะครับเนาะนั่นแหละหลายๆท่านนะฮะก็โชคดีกับในสูตรนี้ก็เกือบมาทั้งข้างบนด้วยนะครับดีเลยมันเป็น92นะแต่ออก92นะให้ไป93นะครับเนาะอ่ะจะเป็นสูตรไหนไปได้นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นในสูตร0แล้ว0อีก0แล้ว0อีกนะฮะก็คือ0 0 0มาแล้ว3งวดนะครับเนาะก็เลยไปดูย้อนไปดูว่างวดไหนช่วงปีไหนที่มันออกนะครับ0ติดต่อกันมา3งวดแบบนี้นะครับก็จะมีในปี6665นะครับเนาะอันนี้เดือนผิดนะครับเนาะเอาแค่3ช่วงนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะมาดูต่อว่าในงวดล่าสุดนี้จะเป็นเลขไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะเท่าที่ดูมันก็เนาะบอกเลขเดิมนะนี่06เนาะมา92ด้วยนะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะอ่ะมาดูนะฮะเดี๋ยวผมคัดลอกลงมาข้างล่างแล้วกันจะได้ดูง่ายๆนะครับช่วงล่าสุดนี้ก็จะเป็นในที่ใน38 309 87งวดก่อนมาด้วย88ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับเนาะอ่ะพิมพ์คำว่าถูกหวยนะฮะอวยพรตัวเองเข้ามานะครับใครพิมพ์คำว่าถูกหวยนะครับก็ขอให้ถูกหวยแล้วกันในงวดนี้นะครับอวยพรตัวเองกันเข้ามาเด้อนะครับใครพิมพ์คำว่าถูกหวยก็ขอให้ถูกหวยนะครับเนาะเปิดดวงตัวเองเด้อนะครับก็นะฮะนั่นแหละนะครับช่วงล่าสุดนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับในปี66นะครับนะในช่วงปี66ก็จะมาในที่ใน903เนาะ99ก็พยายามดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูนะครับไม่กี่นาทีเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเนาะผู้ใดอยากถึงเลขกับเบิ้งจบคลิปเด้อนะครับ นี่แหละเห็นไหมครับมันก็นะคล้ายๆกันเนาะมี0มี0ถัดมาตรงนี้นะฮะมี0อีกไหมนะครับก็จะเป็นในที่ใน5 30แล้วก็62มันก็มีโอกาสที่0จะมาอีกนะครับเนาะเหมือนในช่วงปี66นะครับไปดูในช่วงก่อนหน้านี้อีกนะฮะช่วงที่มี0เยอะๆนะครับก็จะเป็นของในปี65นะครับก็ตั้งแต่มาในที่ใน703แล้วก็ 75 669นะครับแล้วก็50 106นะครับแล้วก็15 106นะครับแล้วก็70นะครับแล้วล่าสุดจะมี0อีกไหมในช่วงนี้นะครับเนาะถัดมาก็จะเป็นที่789แล้วก็64นะครับ มันก็อาจจะ ไม่มี0ในช่วงล่าสุดก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะ0อาจจะไม่ออกก็ได้นะครับหรือ0จะมาเหมือนในงวดนี้ก็มีโอกาสเป็นได้หมดนะครับซึ่งมันก็3 0 0 3 0 3นะมันออก3ครั้งก็ได้นะครับหรือว่า06เนี่ย จะมาออกอีกนะครับถ้า06ออกอีกนี่ก็ไม่แปลกนะครับเนาะนี่เหมือนในช่วงนี้นี่30เนี่ยยังออกมา3งวด3ช่วงเลยนะครับ3ครั้งเลยนะเพียงไม่กี่เดือนนะ1เดือน2เดือนนะเพียงใน 2-3 เดือนนะครับออก3ครั้งเลย0330นะฮะ เนี่ยทำไม06จะออกอีกไม่ได้นะฮะไปดูอีกช่วงหนึ่งนะครับในตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 6 4 2 0 9นะครับ012นะครับ06 196นะฮะแล้วก็02แล้วก็จะเป็นในที่ใน8 0 7 9 2เนี่ยมันก็ออก92เหมือนกันกับในช่วงนี้เลยเนาะ นะฮะ แล้วก็ถัดมาในตรงนี้มี0ไหมเนี่ยนะฮะผลถัดมาก็เป็นในที่ใน4 17แล้วก็61ไม่มี0นะครับแต่ก็มี1นะใกล้เคียงนะครับกับ0อันนี้ก็เหมือนกันไม่มี0แต่ก็เป็น9เนาะใกล้เคียงกับ0เนี่ยครับผมว่าล่าสุดเนี่ยมีแน่ๆเลยนะครับมีแน่ๆมีแน่ๆ901เนี่ยในงวดนี้นะครับ นะจากสถิตินะค่อนข้างมั่นใจเบ้อนะหวยออกมาบ่มี0นี่สิระวังเด้อนะครับสีดาวเด้นะ เป็นเพียงแนวทางนะฮะ901นะหวังว่าจะมีแล้วกันเท่าที่ดูแล้วแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยฮะเนาะเหมือนที่ผ่านๆมานะครับนี่ ออก3 9 2 0 6เนาะซื้อเอาเลขเดิมเนี่ย ซื้อเอาเลขเดิมนะครับเนาะ ก็ได้นะครับนี่ หรือซื้อเลขเดิมล่าสุดนี่30ไหมนะครับหรือ62หรือ89หรือ64หรือ17หรือ61นะครับเนาะ ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยนะฮะที่ผมให้ดูเนี่ยเอาตรงนี้มาเป็นเลขเด่นนะผลปรากฏว่ามันไม่มา มันก็อยู่ในงวดเดียวกันแหละแต่มันเอา2ตัวล่างเนาะเนี่ยมาออกในตรงนี้นะครับข้ามมาตรงนี้เนี่ยช่วงก่อนๆนี่ก็มานะครับ ถัดมาก็จะเอางวดถัดลงมาข้างล่างอีกนะครั้งก่อนเอาในตรงนี้เนาะ แล้วมันไม่มานะ ช่วงก่อนมันก็ยังมาอยู่แล้วก็ล่าสุดเนี่ย นะเอาถัดลงมาอีก72นะครับเอาในช่วงนี้แหละนะครับมาเป็นเลขเด่นนะครับมาเป็นเลขเด่น2ตัวมา1ตัว7กับ2มา2นะฮะ6กับ9มา9มา6 1กับ2มา1นะครับ แล้วก็มา1บน1ล่างในตรงนี้ล่าสุดก็แสดงว่า0กับ9เนี่ย ต้องมาสักตัวหนึ่งแหละนะครับ ดีไม่ดีอาจจะออก09ก็ได้เด้อนะฮะเนาะ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับในทั้ง3ช่วงนี้เลยนะครับ มีเลข6มีเลข6มีเลข6แถม6มาล่างด้วยนะครับ62 64 61อ้าวข้ามเลขไหนไปนะฮะข้ามเลข63ไปทำไมเนี่ย นะฮะหรือจะออก เลขเดิมเลยแหละนะครับเนาะ6 2 6 4 6 1หรือนะเลขใกล้เคียงในตรงนี้65 60นะครับ จะเป็นในชุดไหนแต่ผมชอบในชุดข้างบนนี้นะ นะฮะ ชอบชุดไหนนะฮะชอบชุดเลขเดิมก็ซื้อ62 64 61หรือชอบชุดเลขใกล้เคียงนะครับที่ยังไม่ออกเลยก็คือ63 6 5 60นะ64 65นะ61 60นะ62 63นะเลขใกล้เคียงนะฮะ เนาะก็ลองนำไปลุ้นเลยกันผมว่ามันน่าจะเหมือนในงวดก่อนนั่นแหละนะครับเนาะนะฮะก็แสดงว่าวันนี้6ไม่6ก็9ไม่9ก็6นี่แหละเนาะผมว่านะครับ6กับ9 9กับ6นะฮะ นี่ก็เน้นไว้ล่างแล้วกันนะลองดูนะครับซื้อคิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมนะฮะ <laughs> ออก06นะครับมาออก60เนี่ยครั้งก่อน06งวดนี้60ก็ได้นะฮะขนาด6336นี่ก็ยังออกเลขเดิมเลยนะมา2งวดติดๆนะฮะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับนี่แหละมันเหมือนในครั้งก่อนนี่แหละเนี่ย มี0มี0มี0เนี่ยเนาะ ก็เลยล่าสุดก็เลยมี0นะฮะก็เลยออกมา0นะออกเลขเดิมด้วยนะฮะ หรือว่าในล่าสุดเนี่ยนะฮะมี6มี6นะก็หวังว่าจะมาแล้วกันนะครับเนาะสูตรนี้นะครับเนาะจำชื่อนี้ไว้ดีๆสูตรนี้ก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้เหมือนในงวด ที่แล้วนะครับตรงๆเลยนะครับไปที่ใน06เกือบเข้า92ด้วยนะให้ไป93นะครับเนาะย้ำไปในทุกๆคลิปนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะผมก็ไม่ดูล่วงหน้านะครับว่าเลขจะออกในตัวไหนนะครับเนาะเอาไปดูนะฮะเป็นเพียงสถิตินะฮะจากการคำนวณจากเลขที่ออกเอามาเปรียบเทียบกันนะครับเนาะยังไงก็มีชุดสรุปให้ดูนะครับงวดที่แล้วสรุปก็เข้า92นะครับก็รอติดตามชุดสรุปแล้วกันก่อนหวยออก 4-5 วันนะเดี๋ยวผมมาลงให้นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเลยนะฮะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับให้ได้ดูกันนะก็ขอให้โชคดีถูกกันอีกแล้วกันนะฮะสูตร0แล้ว0อีกถ้าไม่ออกมานะครับคือ40เลยล่ะวันนี้นะครับเนาะ <laughs> คนละ40แท่นนะฮะเนาะ0จะมาไม่มาออกไม่ออกรอติดตามแล้วกันนะครับเนาะนั่นแหละนะเน้นให้แล้วนะก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเด้อนะครับจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับแต่ละคลิปเนี่ยผมให้เลขไหนไปนะถ้าท่านไหนดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนี่ยเข้าใจแน่นอนนะครับเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ